เราแต่งงานกันนะ
ค่ะ แต่งค่ะ
อีก5 วันเจอกันที่สันเขื่อนนะครับ ครับผม
อากาศดีดี
เนาะอากาศดีเนาะเนี่ย กินไอติมไหมเดี๋ยวเราไปซื้อให้
เอาค่ะ รีบมานะ
นี่ครับไอติมรสที่หลินชอบ
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลยแฟนใครเนี่ย
แฟนหลินไงครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ กินอะไรปะนะ
ได้เลย
กินอะไร
เลยอ่ะเดี๋ยวใช่ไหม
อิ่มแล้วอ่ะ ไปไหนต่อดีคะ
หลิง เราแต่งงานกันนะ
ค่ะ แต่งค่ะ เตอร์ เอาอันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย สวยไปหมดเลยอะ เลือกไม่ถูกเลยแฮะ
เอาอันไหนก็ได้
เตอร์ สนใจหน่อยสิ นี่งานแต่งเราเลยนะ
อ่าเดี๋ยวมานะ สวัสดีครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ ครับ อีก5 วันเจอกันที่สันเขื่อนนะครับ ครับผม
อีก5 วัน ก็ก่อนวันแต่งงานเรานะสิ ฉันต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา นี่เตอร์ คุณนอกใจฉันเหรอ
เฮ้ยหลิน คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
บอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ผมแค่ทำงาน Delivery ส่งของอ่ะ เพื่อไปเป็นค่าสินสอดให้คุณอ่ะ
จริงเหรอ นี่คุณ ไม่มีเงินทำไมไม่บอกฉันดีๆ
ผมขอโทษ ผมแค่กลัวว่า จะไม่ได้แต่งงานกับคุณอ่ะ ก็เลยไม่ได้บอกคุณตรงๆ
โอเค เรารีบกลับไปเตรียมตัวเข้าพิธีเถอะ ส่วนเรื่องสินสอดอะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ ไม่คิดมากนะ
ขอบคุณนะ
การเข้าใจผิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ทุกคนควรเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น